ยังเป็นทางการอรารยธรรมยุโรปเริ่มต้นขึ้นจากจากักรวรรดิโรมันชาวโรมันสร้างห้องน้ําสาธารณะรงอาบน้ําสาธารณะและเทอร์มาปรงอาบน้ําร้อนชาวโรมันสร้างถนนสะพานและเขื่อนแต่หลังจากนั้นไม่รู้เพราะเหตุใดยุโรปก,กลับจมดิง่งสู่ความมืดมนของยุคก,กลางข้อมูลเล็กน้อยในยุคก,กลางของยุโรปเกิดอะไรขึ้นบ้างคนในยุคนั้นเถิดกระโถนทิ้งออกทางหน้าต่างและบ่อยครั้งก็ระส่หัวคนที่เดินผ่านไปมาดี จึงเป็นเหตุผลที่มีการคิดค้นหมวกปีกกว้างขึ้นมาถ้าทางที่ผู้ชายถอดหมวกให้ผู้หญิงที่เรารู้จักกันดีนั้นเดิมที่มีความหมายว่าให้ปัดขี้ออกจากหมวกของเสียไหลเนอาไปตามถนนนี้จึงเป็นที่มาของรองเท้าส้นสูงและรองเท้าพื้นหนาสูงถึงขนาดมีการคิดค้นไม้ค้ำขาเล็กๆสำหรับเดินบนถนนด,ด้วยซ้ำสัตว์เลี้ยงอย่างม้าวัวและหมูอาศัยอยู่ในเมืองและยิ่งเพิ่มบุญสัก์ให้กับมือที่สกปรกอยู่แล้ว นักเดินทางในยุคกลางที่เล่าเรื่องเกี่ยวกับปาริสมะจะพูดถึงกลิ่นเหม็นของมึงมีที่ลอยไปไกลได้หลายกิโลเมตรไม่ใช่แค่ชาวบ้านธรรมดาเท่านั้นที่เสื่อมโทรมแม้แต่ชนชั้นสูงที่เรียกตัวเองว่าสุภาพชนก็เช่นกันแม้ปราสาทพวกเขาจัดงานเต้นรำและงยานลิงอย่างไม่รู้จกความบันเทิงทั่วไปของชนชั้นสูงคือการจับหมัดบนตัวเองและบนเพื่อนร่วมโตคนรักกันจะมีเครื่องรางพิเศษพร้อมข,ขอไว้เพื่อจะได้พาหมัดของคนรักมาไว้ที่อกของตัวเอง สุภาพสตรีจะพาสุนัขตัวเล็กติดตัวไปด้วยเพื่อให้หมัดกระโดดไปอยู่กับสุนัขแทนเพราะอุณหภูมิร่างกายของสุนัขสูงกว่าหอดและซิฟิลิสซึ้นแท้ทุกคนในยุคนั้นล้วนเป็นกันทั้งนั้นทําให้เกิดอาการผมร่วงและเพื่อปกปิดการแม่หนีผมจึงมีการคิดค้นวิทผมขึ้นมาชนชั้นสูงจะอาบน้ําแค่หน่งหรือสองครั้งในชีวิตค,คือช่วงรับสีล้างบาปและในวันแต่งงานผู้คนในยุคนั้นมีเกินตัวแรงมาก